วันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะครับ ที่จะผม ที่ผมจะมาออกกำลังกายต่อ แต่วันนี้เปลี่ยนสถานที่นิดหน่อยพอดีจะบอกว่าปกติที่บ้านเนี่ย ที่ตึกที่ตึกหลังบ้านเนี่ยจะมีพื้นที่ใช่ไหมครับ จะมีพื้นที่ ผมจะบอกว่าพื้นที่ตรงเนี้ย เนี่ย พื้นที่ตรงนี้ก็สามารถออกกำลังกายได้อะดูนะครับ เห็นไหมครับ ผมไม่จำเป็นต้องจริง ๆ ไม่ต้องไปนู่นก็ได้ จริง ๆ มีอ่ะเห็นไหมครับ พื้นที่ยาวไปนู่นเลย นู่นเลย นู่น ยาวไปนู่น แล้วก็วนกลับมานี่ เพื่อนๆดูสิครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ ผมตีถ้าเป็นระยะทางนะ คิดว่าถ้าเป็นระยะทางก็น่าจะประมาณสักหกสิบเมตร สักหกสิบ หกสิบเจ็ดสิบเมตรนะ จากกำแพงสู่สู่ถนนด้านนอกประมาณเจ็ดสิบเมตร ผมวิ่งผมวิ่งเดินวิ่งไปกลับก็ประมาณหนึ่งรอบหนึ่งเมตรสี่สิบ สิบรอบก็ประมาณเกือบโลครึ่งแล้วครับ ผมเดินยี่สิบรอบก็ประมาณสามโล จริงๆก็พอแล้วนะสามกิโลเนี่ยก็ถือว่าโอเค ผมก็เลยเปลี่ยนใจ ไม่ต้องไปวิ่งที่สนามกีฬา แล้วก็ออกกำลังกายที่นี่ แล้วก็แถมยังช่วยประหยัดน้ำมันด้วย ประหยัดน้ำมันรถไม่ต้องขับไปกลับ สองกิโลนะครับ ผมว่าประมาณสองกิโลนิดๆไปกลับก็ประมาณไปกิโลครึ่งกลับ ไปกลับประมาณสามกิโล ผมเชื่อว่าประหยัดน้ำมันไปได้ส่วนหนึ่งก็เลยออกกำลังกายที่นี่ดีกว่า ก็ได้เหมือนกัน ก็ได้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ที่ผมจะมาบอกเนี่ย คือว่า จะมาสอนเทคนิคนะครับ เวลาที่เราจะก่อนที่เราจะออกกำลังกายทุกครั้งนะครับ สิ่งที่เราทำอันดับแรกเลยนะครับ เตรียมควรมีรองเท้าที่เป็นรองเท้า เขาเรียกอะไรอะ รองเท้าผ้าใบสักคู่หนึ่งของผมก็ใช้นี่ตัวนี้ครับเดี๋ยวถอดให้ดู เดี๋ยวถอดให้ดู ของผมใส่รองเท้าผ้าใบคู่นี้ครับ เป็นแบรนด์ตัวคาเมลตัวนี้นะ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมใส่แล้วรู้สึกว่ามันดีอ่ะ มันดีแล้วมันกระชับเท้าแล้วมันก็นุ่ม แล้วมันก็ไม่บีบเท้า ราคาเหรอเก้าร้อยกว่าบาท ก็โอเคนะ อันนี้ไม่ได้มาทำคลิปขายรองเท้านะ แค่บอกเฉยๆ คุณสมบัติของมันก็ดี บางทีบางทีครับเราไปซื้อรองเท้าที่มันดูง่ายๆ สบายๆ ธรรมดามา สองสามร้อย สี่ห้าร้อย แต่ผมบอกเลยว่าคุณใส่ไป เดี๋ยวคุณก็ต้องหาซื้อรองเท้าใหม่ เพราะว่ามันดีมันใส่ได้ มันใช้คำว่าใส่ได้นะ แต่มันไม่ได้ดีพอที่เราจะเอาไปออกกำลังกาย แต่อันเนี้ย ได้ทุกอย่างครับ ไม่ว่าคุณจะวิเดิน เดินหรือวิ่ง หรือจ็อกกิ้งเบาๆ หรือกระโดดตบ หรืออะไรต่างๆนานาได้หมดครับ มันเป็นรองเท้าที่ครบจบในคู่เดียวแล้วใส่ ใส่ไปไหนใส่ไปธุระใส่ไปเดินใช้ชีวิตประจำวันก็ได้ด้วยครับแต่มันคงใส่ตลอดเวลาก็คงไม่ได้หรอกมันก็ต้องพักใส่คู่อื่นบ้างนะครับ แล้วก็ผมจะมาบอกว่าวิธีการออกกำลังกายที่ถูกต้องไม่ได้อยู่ที่สถานที่นะครับ แต่ไม่ใช่สถานที่ทุกสถานที่เหมาะกับการออกกำลังกายอันนี้ต้องบอกก่อนนะ ทุกสถานที่ไม่เหมาะอย่างเช่นผมไม่แนะนำนะครับการที่ไปวิ่งออกกำลังกายหรือปั่นจักรยานข้างถนนอันตรายมากครับผมบอกเลยเราออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายปลอดภัยให้ร่างกายแข็งแรงปลอดภัยแต่เราไปวิ่งออกกำลังกายข้างถนนอันตรายครับ ผมผมไม่แนะนำเลย ผมไม่ผมจะไม่ให้ครอบครัวไปทำอย่างนั้นเด็ดขาดเพราะว่า มันไปเสี่ยงกว่าเดิมอะครับมันไม่ใช่ไปดีขึ้นนะมันไปเสี่ยงกว่าเดิมเพราะฉะนั้นผมไม่เอาแน่นอน ก็ถ้าจะออกกำลังกายดูในที่ที่ปลอดภัยอย่างเงี้ยโอเคครับอยู่มีรั้วด้วยมีสถานที่อยู่ในกำแพงเนี่ยเราวิ่งไปกลับเนี่ยเดินไปกลับเนี่ยผมบอกได้เลยนะ วันละครึ่งชั่วโมงเนี่ยคุณเดินได้ประมาณ สองถึงสาม กิโลแล้ว สองถึงสาม กิโลผมเชื่อได้เลยนะครับว่าวันนี้ อ่าเดี๋ยว สักประมาณสิบวันสิบห้าวันและคุมอาหารด้วยงดแป้งงดทอดอะไรพวกนี้สำคัญมากเลยงดของแป้งงดทอดและงดคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตที่เราเคยกินคือข้าวแป้งนั่นแหละเวลาเรากินปริมาณที่เยอะขึ้นให้ลดปริมาณลงครึ่งหนึ่งแค่นี้น้ำหนักคุณก็ลดแล้วง่ายนิดเดียวเลยไม่มีอะไรมากกว่านี้เพราะฉะนั้นก่อนออกกำลังกายที่สำคัญเราควรยืดกล้ามเนื้อก่อนการยืดกล้ามเนื้อคืออะไรการยืดกล้ามเนื้อคือการบอกกำลังจะบอกกล้ามเนื้อในส่วนนั้นๆว่าเฮ้ยเรากำลังจะทำอะไรกับตัวกับกล้ามเนื้อตัวนี้ ในส่วนไหนบ้างเราก็แค่ อ่ะ บริหารจัดการส่วนนั้น ส่วนแรกที่เราต้องต้องทำก่อนนะผมผมไล่จากส่วนล่างก่อนไปจนถึงข้างบนนะเวลาเราออกกำลังกายให้ออกกำลังกายจากส่วน ส่วนล่างก่อน ส่วนล่างก่อนเห็นไหมครับส่วนล่างก็คือส่วนข้อเท้าส่วนที่เป็นข้อข้อเท้า ข้อเท้าเข่าเอว ส่วนสะโพกเนี่ยแล้วก็หัวไหล่คออันนี้สำคัญเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับส่วนแรกข้อเท้าเนี่ยข้อเท้าบางคนใช้หมุนข้อเท้าถามว่าได้ไหมก็ได้นะ แต่ผมไม่ได้หมุนนะครับผมจะย่อยืดเอาจะย่อยืดแบบนี้ ย่อแล้วก็ยืดเอาย่อแล้วก็ยืดครับอ่ะเดี๋ยวหันให้ดูย่อแล้วก็ยืดแบบนี้เก่งเก่งนิดนึงแล้วค้างไว้ประมาณสักห้าวิ อ่ะแล้วก็ปล่อยลง ย่อแล้วก็ยืดเอา อ่า จริงๆมันสามารถทำได้ท่าเดียวในเวลาเดียวกันได้เลยก็คือท่าย่อยืดแบบเข่าด้วยนั่งลงไปด้วยจะได้ทั้งข้อเท้าและหัวเข่าท่านี้ได้สองอย่างเลยนะอ่ะดูเนี่ยท่านี้เห็นไหมครับได้ยืดด้วยเห็นไหมแล้วก็ย่อลงไป ท่านี้วอร์มได้ทีเดียวได้สองท่าเลยครับ อืม แต่ถ้าวอร์มวอร์มท่านี้ให้ทำประมาณสิบครั้งนะครับประมาณสิบครั้ง ปลายเท้านี่จะเขย่งไว้นะปลายเท้าจะไม่ได้ยืนกับพื้นนะครับจะเขย่งไว้หลังจากนั้นอ่ะเราได้วอร์มหัวเข่าไปเลยต่อไปเอวครับเอวง่ายๆครับจะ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 โยกไปข้างหน้าหรือถอยหลังอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือถ้าหมุนเอวอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ไปกลับสบายๆครับซ้ายสิบขวาสิบง่ายๆครับ ไปสิบซ้ายสิบขวาสิบง่ายๆ ครั้งละนิดหน่อยนะครับห้าครั้งสิบครั้งยี่สิบครั้งอะไรก็ได้แล้วแต่เรามีเวลาก็ทำเยอะหน่อยไม่มีเวลาก็ทำไม่ต้องเยอะ อ่ะ ยืดกล้ามเนื้อในส่วนที่เราควรจะยืดนะครับเรื่องสำคัญสำคัญ เพื่อให้ร่างกาย เตือนปลุกตัวเองเพื่อเรากำลังจะออกกำลังกายแล้วนะ ง่ายๆก็ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็ก่อนที่เราจะวิ่งเลยผมแนะนำให้เดินก่อนนะครับเดินก่อนสักรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยวิ่งในรอบถัดไปแค่นี้ก็เป็นการจบแล้วหลังจากที่เราวิ่งเสร็จยืดกล้ามเนื้อเสร็จหลังจากนั้นก่อนที่จะเสร็จภารกิจให้เรามายืดกล้ามเนื้ออีกรอบหนึ่งก่อนจบภารกิจอีกประมาณสิบนาทีแล้วเราถึงจะรีแลกซ์ผ่อนคลายได้นี่เป็นกระบวนการในการออกกำลังกายที่ถูกต้องนะครับต้องยืดกล้ามเนื้อก่อนวิ่งเสร็จแล้วไม่ใช่นั่งกินพักผ่อนแล้วก็เลิกเลยไม่ดีครับทวนยืดกล้ามเนื้อประมาณสักสิบนาทีทุกส่วนของร่างกายเหมือนเดิมเหมือนตอนที่เรายืดกล้ามเนื้อตอนแรก รับรองเวลาเรายืดกล้ามเนื้อตอนก่อนเริ่มและตอนจบจะทำให้เราไม่เจ็บกล้ามเนื้อเลย กล้ามเนื้อเราก็จะเซตตัวเองไม่มีปัญหาไม่เจ็บนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรทำอย่าลืมนะครับ ยืดกล้ามเนื้อก่อนที่เราจะเล่นกีฬาจริงประมาณสักสิบนาที ทั้งก่อนและหลังจะทำให้เราไม่เจ็บกล้ามเนื้อ แล้วก็ร่างกายเราก็จะดีนั่นเอง ฝากไว้นะครับ เดี๋ยวมามาต่อกัน เดี๋ยวผมจะมาให้ความรู้ในส่วนของคลิปหน้าต่อในเรื่องการออกกำลังกายนะครับ ในฐานะเคยเป็นนักกีฬาอาชีพมาก่อนมากกว่า สามสิบ ปีตามนั้น